สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนอีสาน
ไปงานไหม
นำพาพี่น้องมายังบ้านคุณพ่อเคนอุทัยประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเพิ่นมีชื่อเสียงทางด้าน มโหรีนะครับ เพิ่นตั้งคณะขึ้นมานะครับ คือมโหรีคณะสำราญรวมศิลป์นะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปหาเพิ่นครับ เฮ็ดจังไดยังค่อยตั้งวงกันขึ้นมาก็ตอนที่แรกไหม
มักบอกหรือจังได
มัก
ทางนี้แหล้ว
คือว่าสิเป็นอาชีพ
คิดแรกก็เป็นสมัครเล่นซะก่อนนั่น
เป็นสมัครเล่น
ต่อมาก็เจ้าก็เห็นเฮ็ดไปหันไปนี่เติ้นไปหัน
เพราะว่ามันม่วนเขาเลยมาจ้าง
งานไหมก็วางงานไหมขอนแก่นแรกๆเพิ่นเริ่มจัดงานใหม่ก็พากันไป
ไปงานใหม่
4 ปี
ครับวันนี้ก็มีน้องๆนักศึกษานะครับ
มีดนตรีชนิดนี้แห่
จาก วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ มาหาข้อมูลนำทั้งคุณพ่อเพิ่นนะครับ
เพิ่นเห็นว่าตอนนี้ตามเพื่อต้องห่องได้เพิ่นก็เลยปล่อยไป
มาไกลนะครับมาไกล
ก็มาไปประกวดอันนั้น
เห็นบอกว่าเคยไปเล่นจีบสาวอยู่ที่พ่อแม่นบ่ ฮะเฮ้ยจังได ตอนที่แรกอะนะเล่นมาเห็นบอกว่าเล่นมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นหนุ่มแหม
เฮ้ยเราเป็นเด็กหน่อยเราออกเรียนเราเฮ็ดมาเลย
โตที่ผ้าบ้านเนาะ
พ่อเบี้ยพ่อบ้าน
249 2เพราะแล้ว เขาพอนี้ตายแล้วพระสจำพระสอได้ยุกูหันธนาแล้วว่า
เออ
พศ2400
90
90นี่ละ90ไปปลายนี่ละ
91
2490ป้าตะโดนอยู่ตัวนี่
โดนบ่โดนกา60 70 ปี
นี่เกิดได้7-8 ปีนึง
เออ
เห็นบอกว่า
ปัญหาก่อน
เห็นพอแล้วบอกว่าต้นน้อยๆเนี่ยเอาฟางเอาเฟี้ยงไม่เห็ดปีเป็นยังไงครับ
เอาปีกูอันปีเขา
เอาปีไม่เห็ดเฟี้ยงเนาะ
ได้ครับ
ทั้งนี้เป็นยังไงครับนี่ อีกจักน้อย อีกจัก10 นาที
ครับครับ
อีกจัก10 นาทียังไป
ครับว่าเป็นยังไง
<laughs> นั่งคุยกันก็ได้ข้อมูลหมดแล้วทีครับ
เพลงที่พอปรับแต่งขึ้นมาเองกันบ่
เออ
เพลงกับรับแต่งมาเองมันแต่งบ่ได้ดอกมันเป็นดนตรีโบราณแล้วมันเป็นยังไงล่ะที่มาพินไล่พินไล่แค้นสิก็บ่ได้มันก็มีสองสายหนึ่ง
มีแต่เพลงแบบว่า
ได้
มันมี
เพลงเก่าแล้วก็
โน้ต
เพลงเอานักร้องมา
คนจำนั้น
เขาลองมาแล้วเขาก็เฮ็ดตามไป
อันนี้ยังว่ามีหูอยู่นี่อันนี้ยังว่า
เชงป้าเชงป้าเชงป้าแล้วก็มาจะนางมาดังทางรถ
ของเพลงของสุรพล
นี่ก็เพลงป้าเชงป้าถึงเพลงเนี่ย ว่าไง ที่เราว่าเชงป้าเชงป้า มันสอนนักเรียนเลย
มันเป็นเพลงตั้งแต่สมัยเก่า
ได้ไหมเนี่ยพี่
จำเพลงบ่ได้ดอกแต่ว่ามันไปได้ไล่ไปได้
แต่ว่ากล้องนี้ยังว่าท่านได้จักเพลงได้ไหม รวมทั้งเพลง วงของน้องๆทั้งนาฏศิลป์นะครับ ของกาฬสินธุ์นี่แหละมื้อนี้มาหาคุณพ่อเพิ่นเนาะมาขอข้อมูลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็
คุณพ่อเบิดทุกคนแล้วไป
ได้เมื่อละติ อยู่ในเว็บไซต์ kknonta.com ก็มีนะครับ อยู่ในหันก็มีนะครับ เออ เอาอีกจังน้อยเนี่ย เอา
เอา
เอาจวดอีกจวดขึ้นอีกจังน้อยเนี่ยไป
ได้เวลาแล้วไปเฮา
เอาอีกน้อยเดียวน้อยเดียวนะครับ อีกน้อยเดียว ข้าวเดียว
น้อยเดียวสั่นน้อยเดียว
ข้าวเดียวเอาอีก 5 นาทีเอาอีก5 นาที
2 นาที
2 นาที2 นาทีครับ2 นาทีเอา2 นาที2 นาทีนะครับ
เอามานั่งเดี๋ยว
2 นาทีเอานั่งนั่งยิ้มไปพร้อมเด้อ
เอานักศึกษานี่ล่ะตีแล้ว
เอานักศึกษานี่ละ เออตามมาก่อนทั้งนี้มาทั้งนี้มาทั้งนี้ ไปทางนั้นไปทางนั้น ล่ำแน่ล่ำแน่ล่ำแน่
โอ้ขอบคุณมาก
ปาดลงปั๊บอันหนึงวันนี้ไหมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปรวม
ครับครับ
แต่นะจังถ่ายรูปรวม